หมอคะ ธาตุพิการ มีหมอบอกค่ะ มีทางรักษาไหม แล้วก็ถ่ายเป็นสีเขียวอะค่ะ
ก็คือระบบน้ำดี ระบบตับมันเสียค่ะ เหมือนระบบย่อยมันเสีย แต่ภาษาแพทย์แผนไทยเขาอาจจะ เขาว่าธาตุพิการอะ ธาตุพิการก็คือธาตุมันเสียเนาะ อุจจาระมันเขียวมันดำอย่างเงี้ย คือน้ำดีมันมีปัญหานะคะ ตับมันร้อนอะ ตับมันร้อน ตับเป็นพิษอะค่ะ แก้ที่ตับนะคะ ตับก็คือเหมือนกับอาหารไม่ย่อย ก็คือพี่ต้องไปอัดน้ำ หรือว่าทำให้ท้องมันจุก มันอืด มันแน่นนะคะ แล้วน้ำดีจากตับเนี่ยมันต้องเอาไปจับพวกไขมันอะ ละลายพวกไขมันออกอะ ดังนั้นเนี่ยไขมันหรือของเสีย น้ำเน่าน้ำบูดมันอยู่ในท้องพี่เยอะอะ มันก็เลยต้องถ่ายออกเป็นเขียว ก็คือน้ำดีอะมันทำงานแบบย่อยอาหารบ่สมบูรณ์นะคะ มันก็เลยมีลักษณะของการถ่ายที่ผิดปกติเนาะ เขาฮ้องว่าธาตุพิการเนี่ย อู้ถูกต้องละ คือมันผิดปกตินั่นเอง พี่ก็ต้องปรับอาหาร แล้วต้องไปกินน้ำเยอะค่ะ ตอนเนี้ยพี่มีน้ำในท้องเยอะ น้ำเยอะ ลมเยอะ น้ำมันเน่าอะเจ้า มันก็เลยเป็นจะอี้เนาะ เริ่มแรกคือต้องไปลดน้ำก่อนเลย ตอนเนี้ยลดการทานน้ำ ถ้ากินน้ำเยอะอยู่ยังไงพี่ก็ท้องอืด พี่ห้ามไปกินนมเยอะนะคะ น้ำแข็งเยอะ น้ำมันอย่างตอนเนี้ยเร่งด่วนเลยคือพี่งดน้ำก่อนนะคะ แต่กินได้ บ่ใจ้ว่างดนะ คือกินพอดีพอดี กินน้อยๆ จิบๆ ให้ท้องมันไม่อืดนะคะ เพื่อแก้ระบบลำไส้ก่อนนะคะ ถ้าลำไส้มันดีปุ๊บ การขับถ่ายมันดี เราจะถ่ายปกติขึ้นเองนะคะ ตามนี้เจ้า